สบายดีสบายดีตอนบ่ายๆเด้อ ให้แม่จีดมาตำ
สบายดีพี่น้องมาตำหมักหุ่ง
มะละกอให้กิน
ให้ประมอน
ชวนกันกินตำบักหุ่งพี่น้อง
มันสิหนีบตาก่อน
บ่ายๆพากันกินตำบักหุ่ง
อืม
เฮ็ดอีหยังเนาะ นอนตื่นมาแล้วก็คือจะกินหากินสิพี่พี่ซัง มีคน
ตา
อืม
ยังเต้นใส่ตา
อืม ตำมักหุ่งตำมักหุ่ง ลวกกุ้งกินกับเด้อจ้า แล้วก็ข้าวปุ้นยุบ ตำมักหุ่ง เอ้ยเนาะ มันมีมักเล่นมักเล่นหน่วยเดียว มักเล่นอยู่เฮือนตะพุ่นแสดงว่าเขาเอาเมื่อเฮือนตะพุ่นเขาซื้อนะ มักเล่นนะ มักนาวเต็มอยู่พี่ <laughs> ไปตลาดแรงเหมือนมัน มันเท่าเขาก็ฮุบมักนาวให้โอ้ เอาไว้ขายว่าบ่ยันลุบบอกกูให้มึงมากินนะมึงอย่ามาเว้านะ เอาให้แล้วเอา ขันปัวก็ เอาให้ซื้อแล้วก็ยังเอาให้อีกอยู่
เราขายเครื่อง
เราขายผักตลาดแรงเนี่ยมื้อแรง มังหง ตามหมดแล้วเด้อเพื่อทางเพื่อนพุ่นแหน่เด้อ อือคันเขาบ่มา แบ่งไปหาเขากินน้ำ
ลาลง
อืม
ลงไปพี่น้องสองส่วนโต
ปลาร้าสำเร็จรูป บ่มีมะกอกเนาะ ใส่มะกอกน้ำผัก กะปิบ่ใส่บ่มีบ่กะปิ
เอามาหุงลง
โอ้โหหน่วยหนึ่งพอดียำหมดเลย บ่มีในจักในเลยมะฮุงบ่มีในมะฮุงอันนี้
ข่อยก็สิตำมาหงเหมือนในทายคนไปเอามาหงมาให้อยู่
เอาอยู่ใส่
มันจะไปซื้อเพื่อนหลุมนั่นเนาะไปซื้อเพื่อนหลุมอีนายค่ะ
เออเฮือนแม่แก้วฮะ
อืม แล้วมี
เออเฮือนแม่แก้วเบิดเลยหน้าเรา
สิมันไปซื้อมาตำบ่แต่เรา
อืม
คนนี้มันก็ทิ้น กบเพื่อนกันเด้
ป้าหมากกะทินในเฮือนน่ะเป็นหลายๆเดี๋ยวนี้นะ บ่ได้เมื่อเก็บมาไว้กิน หลายเลยได้เป็นหลายเลยได้หมากกะทินอยู่เฮือนพอ มันนี้มันแดดมันแดด โทรให้
ยังเห็นเพิ่นไป
เดินมาก่อน เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่สีสัน
หัวพอแล้ว
ใส่แล้วบ่เป็นนัวเป็นเนี่ย
เรียบร้อย
เบิ่งซิเบิ่ง
เรียบร้อย ประเดี๋ยวอีกบะ
อืมเป็น
จะมัง ฮะพอดีเลยก่อนจ้ะ
อืมอืมอืม แดกใส่จังหน่อย
ประเดี๋ยวอีกจังหน่อย
อืม โอเค อืม แซ่บพี่น้อง มาพี่น้อง เอาก็ก็ตายกู
สวัสดีพี่น้องมาสุขุสุข
ตำมะฮุงลวกกุ้ง แซ่บ
แซ่บแซ่บ กินแซ่บแซ่บ
กินข้าวกันกิน มาเด้อสบายดีเด้อลูกหลานมาทุกผู้ทุกคนเด้อ กินตำส้ม ตอนบ่ายแซ่บ หิวเขาหอย สามโมงอ่ะ สามโมงน่ะคือหิวเขาแล้ว ก็มันห้องนะ บอน
อืมห้องใบบุญ
ห้องใบบุญห้องห้องเฮียห้องใบบุญ
มาเล็กน้อยมาพี่ไปยัง ไปสอบมือหน่อย ยังเขานำมา
ฮะ
ยังเขานำมามาสอบเขาก่อน
นำมาเขาก็เอิ้นแหละ
คืออีหมูห้อง
เขามาเขาก็เอิ้นเลย
กำลังมา กำลังมา ไปสั่ง
มาบ่
อืม มากับเอื้อนมามากับอีไข่หมก ไปบุญยังแต่บอกสู้ มีน้ำพอแม่มัน แม่มันไปเห็นอย่างอื่น เขาให้ไปแต่มือนี่แหละยังสักเครื่องพักสักเครื่องให้มันแห้งก่อนมามือจะไปก่อน
เขาเปิดอีกแล้วเปล่า ไปว่าพัก
ไปเฮ็ดอยู่สวรรค์
เฮ็ดงานอยู่สวรรค์
ร้านอาหาร
ไปตะเม็ด
จะถามกับเมียมันนะ
ทำกับเมีย
อืม
ผู้ได้หาหางานน่ะ
อายไหม
เออเฮ็ดงานร้านอาหารเสิร์ฟ
อืม เขาด่างหาให้ เวลาอาหารเฒ่าแก่มันนะบนมันขับรถนำให้แหละเฒ่าแก่มันแล้วมีเปิดเปิดเปิดร้านอาหารนำแล้วขับรถส่งเครื่องนำแหละด่างแล้วขับรถ
อืม
เลยจะได้ครูครูเมียไปอยู่ในห้างแล้วอายมันถามให้แล้วเขาให้ไปมื้อนี้
อืม
ไปมื้อนี้แหละ พอดี เขาสักเครื่องสะกอนบนห้านอันบน โรงงานนี่แหละครับปิดแล้วเขาหมดเครื่องแล้วบริเหตุแล้วเขาให้คนกลับหมดละ
ไปสิดิกนะ
อืมพลาสติกป้านาเนาะสิผักยังหับเอาคนตะพืดอยู่เนาะบ่อ่านบ่อ่านว่าว่าเอาคนเขาแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ว่าว่า
ผักชียุดงานหักเอาคนงาน
หมดเวียก หมดเวียกเขาก็บ่มีเงินจ้างรถเมื่อแล้วสมมติบ่หมดบ่มีเงิน
เหตุงานบ่ทันพอเดือน
บ่ได้มันนี่ให้เขาผักไปบ่ได้เบิกเงินให้เขาผูกที่ห้องวันที่สี่ผู้เขาเบิกเงินเดือนหน้าผู้จังได้
ก็ได้มาผักกระจายให้โลดเงินเนาะ
บ่ได้จ่ายเงินอีกเออบ่ได้จ่ายเงินให้
เออนั่นเองก็เป็น
เดือนหน้าผู้ที่สี่ผู้จังได้เงินวันที่สี่ผู้แล้วผู้ได้ไปเฮ็ดเวียกกับวันที่สี่ผู้ได้จังได้มาเอา
ยังโดนใช่
อืม มา มา
แซ่บแซ่บตำมะฮุง
จะบ่กินมะม่วงตำหุ่งนะ
ตำมะฮุงแซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาไม่ได้ นะ หาเป็นเอื้อย
อืม งานนี้เชียงไฮ้และนางใบบุญ
เอื้อยมาส่งแล้วปันเมื่อนะ อย่าให้ไม่ ไม่เลยบ่ให้ไม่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 บ่ให้ ไป ไม่ให้ เม็ดเม็ดซะก่อน เม็ด
เขาบ่ยังให้เอ้ยเมื่อบ่
เม็ดอย่าให้ ไม่มากินกุ้งเดี๋ยวไปเอากุ้งให้กินนะ
เอ้ยเผันมาเผันเมื่อ
มาส่งน้องซื่อ
อืมอย่าให้ลูกอย่าให้
ๆน้องให้ห้ามไม่ถ่ายนี่นี่กินกุ้งตัวใหญ่
กินกุ้งอย่าให้เนี่ยเนี่ย
เนี่ยแกะกุ้งให้เด้อเนี่ยแกะ
ให้แล้วบ่งาม
แกะกุ้งให้เด้อ แกะกุ้งให้เด้อ ทุละทุก่อนไหม ละทุก่อนไหม นั่งลูกนั่ง นั่งดีๆเออนั่งงามๆ
นางนี่ไม่แถวตัวอื่นแกะปะกุ้งให้ค่ะ
ทุ ทุซะ ทุงามๆมาถูกไหม เป็นบุญเป็นในทุนะบุญเนาะ แม่แอวแอวอยากกินอันนี้ลูก
ทดสอบ
กิน
กินแล้วไม่แอวได้เพิ่น
ใช่ปะ แซ่บ
แมวตัวนั้นไม่ได้โสดเลย แมวลายตัวนั้นนะ
อืมแมวลาย
แมวดำนี่โส
อืมแมวลาย
อืม กินบ่ข้าว นะกินข้าวบ่ บ่กิน
กินอิ่มนะ
อืมเจ๊
อืม
เจ๊
ใช่
ใช้กับแก่ หืมกับแก่อยู่ใช้
ดู
ขี้เกียจแล้วมันห้องกับแก่เอามา
อืม กับแก่
อืม
แมว สูบบริหารมันตัวเนาะ มันมังกรบ่
อืม
ธรรมดาเนี่ยก็คันให้เขาหยุดงานกับเบิกเงินให้เขากลับบ้านค่ารถค่าเฮือแหล้ว
ใช่ไหมมันบ่ได้เฮ็ดเลยเด้มันว่า
อืม นี่ค่ะบ่เบิกให้ เดี๋ยว
ผักแต่บ่เป็นว่า บ่ผัก
เขาผักให้
บ่ผักยังว่าเออได้วันที่สี่เฮ็ดวันที่สี่ก็ได้วันที่สี่
ค่ะ
อันนี้โรงงานตัวหยุด ถ้าบ่จ่ายเงิน บ้าบ่ได้
ทุกคนนะแม่ทุกป้าลุงมันแบบทุกโอ้ยทุกเนี่ยเนาะ
อย่าบอกได้โกงเขา
เอาละ
อืม บ่ทันมือไปเอาเขาบ่ได้เงินนะ
อืม
อืม
ว่าเฮ็ดน้ำจีนใช่ไหม
ถูกโรงงานมาโลด ก็ไม่เห็นนั่นน่ะนะ
เป็นว่าเห็ดถูกมาหาถูกเนาะสกปรกกับสกปรก
เออก็มาเปื้อน
หักขี้เหงื่อเปื้อนมาหักเปื้อน เขายังอดเห็ดเขาอยากได้เงินแล้วโกงเขาจะตาย
อืม
นั่งกินดี นั่งกินดี
มันก็อยากกินคือกันเนาะ ถูก ไปหาเห็ดก็เห็นคนหลายบ่
เห็นกูมือคนค่ะเขาเห็นค่ะ
อืมเจ้าหาข่อยหาเนาะ
หมูเขาหมูออกเลยมาโศกไฟมานมันบัด
อืม
เอาต้นไฟส่วนลายไม่จะพ่อจะบอกเขาเอาเลยค่ะ
อืม จะ จะจิ้ม เท่า
แกะเป็นบ่
จะง่าย
แกะเนี่ย อืม
อืม ก็ได้
แกได้
จะได้ ว่า
อืม
ไม่ปะ
อืม
ครับ
เพชร ตำหูกับเพชรอ่ะ
อาเป็ดจริงน้อง
อืมกินตำหูมันกับเพชรอ่ะถามขากไทยเพชรบ่วะ
แซ่บตำหุงก็แซ่บ
เพชรบ่วะ
อื
กินแล้วกระปุ่น
ม อืม อยากไป อืมอืมอืมอ่าอ่าอืม เออ อืมเก้าอืม
อุ้ยอุ้ย อืม
อืมเก้าสองเก้า
อืม
อ่า
อืม
อืมอืมอืมเก้าสองเก้า อืมเก้าสองเก้าสองเก้าสองเก้า
จะหิวข้าวเนาะ <laughs> กินกับข้าว
มันก็เขาที่พวกเขาหน่อยอยากเขา
อ่าอิ่มแล้ว
เขาจะเศร้า สามสี่โมงแรงแล้วก็อยากได้แบบ
เก้า
เป็นได้โตนุ่งเสื้อตัวนี้หายเขาได้เปียกนะ
ก็มันคือไผใบบุญนี่เนาะบ่คือพ่อบ่คือแม่เนาะ
คือแม่นะ
ไม่รู้นะ
อืมบ่คือแม่เนาะ
มัน
โชคคือพ่อบ่โชค
ที่ไปพูดนี่ก็คือแม่คือมดมดกระดูก มือตีนก็คือ อย่าดึกไปอย่าดึกไปอย่าเห็ดอย่าเห็ดใส่มัน อย่าเห็ดใส่มัน
แมว แมว
เมียอืม
แมวบอกว่า
แม่มันหนาเรียวๆมันหนามุ่นเลย
อืมแต่ยานมันบ่เลี้ยวบ่แล้วมันจ่อยมันก็เลี้ยว อืม ที่มันแห้งม่นกว่านี่แล้วมันจืดห่างมันจ่อยลงจ่อยลงเรื่อยๆเริ่มเลี้ยวเลยดิ แต่มันอ้วนก็สิคือแม่เดี๋ยวนี้มันคือ มันนั่งนานแล้วคือ
ปังปัง
พาแม่แต่น้อยเลยแก
มันคือพวก อืมคือบ่มีมันแกะ ข้าวยังมาเกิด
อืมอืม
ไปปักทุ่งมันน่ะ ขึ้นอะไรปลูกทุ่งเนี่ยเขาจะห้องทุ่งนะเกาะ
บักโชคเกิดได้จักเดือนกับแม่มันตายสามเดือนบ่
ทุ่งยังเว้ย เดือนปลายเดือนกับสิบ
ได้เดือนปลายหนึ่งบ่แม่มันตาย
เดือนกับสิบแปดมื้อโอ้ไม่เดือน
แม่มันตายนะ
อืมเดือนกับสิบแปดมื้อ
เออ มันก็ได้เดือนปลายหนึ่งแม่ตายนะ มันก็มือตาลืมมือตาเบิ่งโลก
เดือนหนึ่งกับสิบแปดมื้อ แม่มันเสีย
น้ำแม่ น้ำ
แม่มันเสียเสืองทางได้
ทำไม่น้ำแข็ง
ลุง
สองเดือนสามเดือน
เบิ่งกล้องให้แม่นะ
สามเดือนเดือนที่สี่ไออีมิโซ่บัดนี้
สิบหก
ปาโท <laughs> ว้าวเลยยาวเอาโอเคพี่น้องเราลายยาวยืดบาย <laughs>
บายพี่น้อง